BEFORE SLEEP, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับทุกคน ก่อนนอนคืนนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งคุยกันเหมือนเดิมนะ เหมือนเพื่อนมานั่งข้างๆ เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง ที่อาจจะช่วยให้หัวใจคุณเบาขึ้น มีคำพูดของ John Wooden โค้ชบาสเกตบอลผู้ยิ่งใหญ่ที่ผมชอบมากๆ เขาพูดว่า "Be quick but don't hurry" หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ จงเร็วแต่อย่าลน ประโยคนี้มันเหมือนง่ายๆ ใช่ไหมครับแต่จริงๆ แล้วมันเป็น life lesson ที่ใช้ได้กับแทบทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางทีเราเจอเหตุการณ์ที่บังคับให้ต้อง make a decision fast เราต้องเร็วพอที่จะไม่พลาดโอกาส แต่ถ้าเราลนเกินไปเราก็จะผิดพลาดง่ายๆ นั่นแหละ คือสิ่งที่ Wooden อยากบอก คืนนี้ผมเลยอยากชวนคุณคุยเรื่อง balance หรือความสมดุล ระหว่างความเร็วกับความนิ่ง ว่าจริงๆ แล้วมันสำคัญยังไง แล้วเราเอาไปใช้ในชีวิตได้ยังไง
เวลาเราเจอคำว่า "Be quick but don't hurry" หรือจงเร็วแต่อย่าลน มันอาจจะฟังดูเป็นคำคมสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดีๆ ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ที่เต็มไปด้วยสถานการณ์แบบนี้ตลอดเวลา เช่น ตอนเรียนหนังสือ เวลาสอบ เรารู้ว่าเวลาเดินเร็วมาก เราต้อง be quick ในการคิดและเขียนคำตอบ แต่ถ้าเรา hurry คือรีบแบบลนลาน เขียนไม่อ่านโจทย์ให้ดี มันก็จะผิดง่ายๆ เลยเห็นไหมครับว่า เร็วแต่ไม่ลนช่วยเราได้จริง ๆ หรือกับการทำงาน เวลามีdeadline กดดัน เราต้องทำงานให้ทันเวลา ใช้ความเร็วให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าลนมากไป ตัดสินใจผิดพลาด เสียงานใหญ่กว่าเดิมมันก็ไม่คุ้มเลย เพราะฉะนั้น skill ที่สำคัญก็คือ focus with calmness เร่งได้แต่ใจต้องนิ่ง แม้กระทั่งความสัมพันธ์ หลายครั้งเราพยายามรีบเร่งไปถึงจุดหมาย เช่น รีบตัดสินใจคบ รีบเชื่อ รีบรัก แต่สุดท้ายมันอาจจะทำให้เราเจ็บ ถ้าเราไม่ให้เวลากับการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าเราลนเกินไป เราก็อาจพลาดเห็นตัวตนจริง ๆ ของอีกฝ่าย Wooden เลยสอนเราว่า speed and patience must go together ความเร็วกับความนิ่งมันต้องมาคู่กัน เร่งได้แต่ไม่เร่งจนพัง แล้วถ้าคุณสังเกตดูชีวิตหลายครั้งไม่ได้วัดที่ว่าใครเร็วกว่ากัน แต่ใครคุมจังหวะตัวเองได้ดีกว่า บางคนวิ่งเร็วมาก แต่หมดแรงเร็วเพราะลนไปหมด บางคนวิ่งแบบ steady pace ถึงจะไม่ได้เร็วสุดแต่ไปถึงเส้นชัยอย่างมั่นคง ดังนั้นการใช้คำว่า "Be quick but don't hurry" มันคือ reminder ว่าทุกการตัดสินใจต้องมีสติ ให้เร็วพอที่จะไม่พลาด แต่ใจต้องนิ่งพอที่จะไม่เสียหาย บางครั้งนะครับคำว่า "Be quick but don't hurry" จงเร็วแต่อย่าลน มันเหมือนจะเป็นคำพูดง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือการสะท้อนชีวิตของเราหลายๆ ช่วงเลยทีเดียว ลองนึกถึงเวลาที่เราต้องเลือกเส้นทางสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือแม้แต่ความรัก บางทีเราใจร้อนอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ เหมือนอยากจะกด fast forward ให้ถึงผลลัพธ์เลย แต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่า พอเรารีบมากเกินไป เรามักจะพลาดสิ่งสำคัญระหว่างทาง เช่น โอกาสในการเรียนรู้จากความผิดพลาดเล็กๆ หรือความสุขเล็กๆ ที่อยู่ในจังหวะช้าๆ Wooden พูดคำนี้กับนักกีฬาในสนามบาสเกตบอล แต่จริงๆ แล้วมันลึกกว่านั้นมาก เพราะสนามชีวิตก็ไม่ต่างกันเลย ในสนามบาส ถ้าคุณเคลื่อนไหวช้า คุณจะเสียโอกาส แต่ถ้าคุณรีบร้อนเกินไป คุณก็จะเสียการควบคุม โค้ชถึงบอกว่า "Quick but under control" ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ เร็วได้ แต่ต้อง under control ด้วย ผมว่าเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับคำว่า mindfulness หรือการอยู่กับปัจจุบันอย่างแรงเลยนะ เราอาจจะต้องตัดสินใจเร็ว ลงมือทำเร็ว แต่หัวใจต้องยังนิ่ง ต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์ ความกลัว หรือความกดดันมากำหนดการกระทำของเรา แล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งคำว่า อย่าลน ยังสอนเราเรื่อง trust the process หรือเชื่อมั่นในกระบวนการด้วย บางคนทำงานแล้วอยากเห็นผลลัพธ์ทันที แต่จริง ๆ แล้วความสำเร็จไม่ได้มาเพราะความเร็วอย่างเดียว มันมาจากการทำซ้ำทำต่อเนื่อง ฝึกวินัย และเรียนรู้ไปทีละก้าว การไม่ลนคือการให้เวลาตัวเองเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ คงจะเจอโมเมนต์ที่ใจมันสั่น เหมือนถูกบังคับให้ต้องรีบ ไม่ว่าจะเป็นเพราะสังคมรอบตัวเปรียบเทียบ หรือความคาดหวังของครอบครัว แต่ขอให้จำไว้นะครับว่า speed is important but direction matters more จะเร็วแค่ไหนถ้าไปผิดทางมันก็ไร้ค่าอยู่ดี บางทีความเร็วของเราคือการตามคนอื่น แต่ความนิ่งของเราคือการฟังตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆ แล้วเราจะไปทางไหนกันแน่ ดังนั้น be quick but don't hurry ไม่ได้เป็นแค่คำสอนของโค้ชในสนามกีฬาเท่านั้น แต่มันคือปรัชญาของชีวิต ที่บอกเราว่า เร็วแต่ต้องชัดเจน รีบแต่ไม่เร่งรน เดินไปข้างหน้า แต่ไม่ลืมใจตัวเอง คืนนี้ก่อนนอนผมอยากให้คุณลองถามตัวเอง ว่าวันนี้คุณวิ่งไปเร็วแค่ไหน แล้วคุณยังคุมหัวใจตัวเองอยู่หรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ถึงเส้นชัยได้อย่างภาคภูมิใจ
ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่วิ่งด้วยจังหวะที่พอดีสำหรับหัวใจของตัวเอง รู้ไหมคำว่า "Be quick but don't hurry" ของโค้ช John Wooden มันไม่ได้หมายถึงให้เราทำอะไรแบบชักช้าหรือชิลเกินนะ แต่มันคือ balance ที่โหดที่สุดในชีวิตจริงเลยแหละ คือเร็วแต่ต้องมีสติ ไม่ใช่รีบจนทำพัง ชีวิตหลายครั้งเราจะเจอสถานการณ์ที่กดดัน เช่น deadline ที่เข้ามา back to back หรือโอกาสที่มาแบบ once in a lifetime ตอนนั้นแหละที่จะเห็นชัดเลยว่าใคร quick แบบมีคุณภาพ กับใครที่ hurry จนเละโค้ช Wooden เคยบอกลูกทีมว่า "If you hurry, you make mistakes, but if you're quick, you stay sharp." พูดง่ายๆก็คือ เร็วแบบฉลาด มันคือการซ้อมจนแม่นทำการบ้านจนเป๊ะ พอถึงเวลาลงสนามจริง ก็ไม่ต้องตื่นตระหนก ไม่ต้องรีบร้อน เพราะเราพร้อมแล้วทุกมุม ในชีวิตประจำวันเราก็เหมือนกัน รีบเกินไป เท่ากับเครียดบวกเสี่ยงพลาด ช้าเกินไป เท่ากับโอกาสหลุด แต่ถ้า quick not hurry เราได้ทั้งความแม่นและความมั่นใจ มันเป็นเหมือน mindset ที่ต้องฝึกทุกวัน ไม่ว่าจะทำงาน เรียน หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะ เพราะบางทีรีบพูด รีบตัดสินใจ รีบโกรธ มันก็ทำลายสิ่งดีๆ ได้ง่ายมาก ลองกลับไปคิด วันนี้เรากำลัง quick อยู่หรือเปล่า หรือจริงๆ เราแค่ hurry โดยไม่ได้โฟกัส มาถึงตรงนี้นะครับคำว่า "Be quick but don't hurry" จงเร็วแต่อย่าลน มันไม่ใช่แค่ประโยคสวยๆนะ แต่มันคือทักษะชีวิตที่ทุกคนต้องฝึก เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันเร่งอะเราเองก็อยากจะรีบประสบความสำเร็จ อยากจะรีบถึงฝั่งฝัน แต่ถ้าเรารีบแบบลนน่ะสุดท้ายสิ่งที่ได้ไม่ใช่ความสำเร็จแต่เป็นความเสียหายแทน ลองมองดูชีวิตตัวเองตอนนี้สิครับ เราอาจจะกำลังวิ่งอยู่เร็วมาก แต่ถามใจดูว่ามันมี direction ไหม หรือเราแค่กำลังวิ่งตามคนอื่น โดยไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร John Wooden เขาไม่ได้สอนให้เราช้านะครับ แต่เขาสอนให้เรา control speed ของชีวิต ให้รู้ว่าตอนไหนควรเร่ง ตอนไหนควรหยุดคิด เพราะสุดท้ายสิ่งที่ชนะเสมอไม่ใช่ความไวที่สุด แต่คือความมั่นคงที่สุด และผมอยากให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับว่า your time will come เวลาของคุณจะมาถึงไม่ช้าก็เร็ว ขอแค่คุณไม่หยุด ขอแค่คุณยังเดินต่อไปแบบไม่ลน คุณจะถึงเส้นชัยแน่นอน คืนนี้ก่อนนอน ขอให้คุณได้พักหัวใจจากความเร่งรีบทั้งหมด วางเรื่องที่กังวลไว้ก่อน แล้วบอกตัวเองว่า เรายังมีเวลา และเรากำลังไปถูกทางแล้ว
ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจกำลังเหนื่อย หรือกำลังรีบแบบลนจนหลงทางด้วยนะครับเผื่อคำนี้จะช่วยฮีลใจเขาได้เหมือนที่มันฮีลใจคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป คืนนี้ Good night and sweet dreams ครับ
Before sleep, we will be here to support you every day.